นอกจากหลายกิจการที่เตรียมความพร้อมไปดูกันอีกหนึ่งที่นะฮะ
ค่ะ
อย่างโรงภาพยนตร์กันบ้างนะครับอย่างทางโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่กรุงเทพมหานครก็มีการปรับรูปแบบการให้บริการหลังจากปิดมาร่วม 2 เดือนพอต้องมาเปิดบริการก็ต้องปรับตัวครับ New Normal เว้นระยะห่างทางสังคมตั้งแต่เข้าแถวรอคิวทุกจุดเนี่ยเห็นไหมเขาปิดป้ายอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนั่งก็ต้องมีการเว้นระยะห่างนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดทุกจุดเนี่ยต้องเว้นระยะห่างประมาณ1เมตรนะฮะแล้วก็บางจุดเนี่ยก็ต้องมีฉากกั้นด้วยอย่างเช่นพนักงานกับลูกค้าในทุกจุดของเคาน์เตอร์บริการมีฉากกั้นนะครับภายในโรงภาพยนตร์ก็เว้นระยะห่างทุก2ที่นั่งในแถวเดียวกันแถวเว้นแถวแถวเว้นแถวระหว่างแถวก็สลับฟันปลานะครับยังมีฉากกั้นระหว่างที่นั่งทุก4ที่นั่งอีกด้วยทำความสะอาดทุกจุดนะครับภายในโรงภาพยนตร์ก่อนเข้าฉายแต่ละรอบทุกรอบแล้วก็อบโอโซนด้วยอย่างการชำระเงินเองนะครับเขาก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นพวก e-payment ทั้งหลายเป็น cashless นะฮะลดการสัมผัสไม่ใช้เงินสดนะครับทั้งซื้อตั๋วหนังป๊อปคอร์นน้ำเนี่ยอันนี้สามารถที่จะซื้อได้แต่อย่างที่บอกไปคือเข้าไปทานไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้ซื้อกลับบ้านได้ในกรณีของป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำนะครับจองตั๋วก็แนะนำให้ทำผ่านเว็บไซต์ทุกโรงจะมีการเช็คอินเช็คเอาท์เพื่อความสะดวกในการติดตามกรณีพบผู้ป่วยนะครับซึ่งทางผู้บริหารของโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปเนี่ยนะฮะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปบอกว่ายังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะมีลูกค้ากลับมาใช้บริการเท่าไหร่นะครับต้องรอเปิดโรงหนังสักประมาณ2สัปดาห์มิถุนายนนี้ก็จะมีภาพยนตร์ไทยเข้ามาฉายมากขึ้นส่วนภาพยนตร์ต่างประเทศอันนี้จะฉายพร้อมอเมริกาเดือนหน้าเลยนะฮะดังนั้นใครที่รอดูเรื่องอะไรอยู่ก็ต้องรอกันนิดนึง
อืม ค่ะใช่ใช่ อุดหนุนหนังไทยกันก่อนนะในช่วงเดือนนี้นะคะ
ครับ ครับส่วนมาตรการเคอร์ฟิวกันบ้างนะครับที่มีการปรับเวลาจากเดิม 5 ทุ่มถึงตี 4ขยับเป็น 5 ทุ่มถึงตี 3ก็ทำให้เวลาเดินรถโดยเฉพาะฝั่งของขสมก.ก็ต้องปรับเวลานะครับจากเดิมเนี่ยเขาจะเดินรถตั้งแต่ตี 5จนถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
ก็ขยับเป็น ตี 4 จนถึง
อ่า
4 ทุ่มนะก็ปรับเวลาใหม่ให้สอดคล้องนะครับแล้วก็เพิ่มความถี่ในการปล่อยรถในช่วงเร่งด่วนเช้าคือตั้งแต่ตี 4จนถึง 8 โมงเช้าแล้วก็ช่วงก่อนเคอร์ฟิวคือ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับให้มีระยะห่างเนี่ยไม่เกิน 5-10 นาที แล้วก็ปล่อยรถโดยสารคันสุดท้ายออกปลายท่าเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มเพื่อให้พนักงานสามารถกลับเข้าอู่รถได้ทันเวลา 4 ทุ่มแล้วก็จัดรถออกวิ่งเนี่ย 95% หรือว่าต่อวันเนี่ยประมาณ 2,855 คันนะครับก็จัดออกวิ่งให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนทีนี้คำถามคือเอาแล้วคนที่ใช้บริการจะสังเกตได้ยังไงว่ามันคือรถคันสุดท้ายแล้วหรือไม่สังเกตได้จากป้ายเลยนะครับจะมีการขึ้นป้าย3คันสุดท้ายเป็นป้ายข้อความหน้ารถนะฮะถ้าคันสุดท้ายก็จะขึ้นคันสุดท้ายถ้าเหลือ2คันสุดท้ายก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะฮะที่เขาจะมีการติดป้ายไว้ด้านบนแบบตัวใหญ่ๆชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของขนส่งสาธารณะแล้วครับร้านนวดแผนไทยในต่างจังหวัดเป็นยังไงกันบ้างไปกันที่บางละมุงชลบุรีครับร้านนี้อยู่ที่พัทยาสาย 2 ที่หนองปลือนะฮะก็มีการทำความสะอาดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกร้านนะครับวันนี้ยังปิดอยู่นะครับแต่ว่าก็เข้าไปเตรียมทำความสะอาดเพื่อต้อนรับลูกค้าแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับทางร้านบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยปิดร้านไปนาน 3 เดือนไม่มีรายได้ครับพนักงานนวดก็ไม่มีงานทำทีนี้ก็เลยต้องแยกกันกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปหางานทำอย่างอื่นก่อนก็ยังพอมีพนักงานที่ยังอาศัยอยู่ในตัวเมืองพัทยาหน่อยก็ให้มาทำงานก่อนส่วนใครที่กลับต่างจังหวัดไปแล้วตอนนี้เจ้าของร้านบอกว่ายังไม่เรียกกลับ
ค่ะ
ขอรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับแต่ทั้งหมดนี้เขาก็มีการจัดเก้าอี้จากเดิมแน่นกว่านี้นะอันนี้ก็เว้นระยะห่างไปนะฮะประมาณ 1-2 เมตรเพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วย ส่วนที่หาดใหญ่สงขลาครับร้านนวดแผนไทยและนวดฝ่าเท้าในตัวเมืองที่หาดใหญ่เนี่ยนะฮะจากการลงพื้นที่อย่างย่านถนนประชาธิปัตย์ถนนธรรมนูญวิถีและถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ซึ่งเป็นแหล่งรวมเอาร้านนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ หลายเจ้าก็บอกว่ายังไม่พร้อมเปิดฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าก็เป็นชาวต่างชาติอย่างร้านนี้ครับคุณผู้ชมที่ทีมข่าวเราไปคุยบอกว่าเปิดไปก็ไม่มีลูกค้า
อืม ค่ะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่มาจากมาเลเซียมั่งสิงคโปร์มั่งนะฮะตอนนี้ไม่สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวที่หาดใหญ่ได้ก็ขอหยุดไปก่อนจนกว่าจะมีการปลดล็อกเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับ
อืม
ส่วนที่ชายหาดบางแสนกันบ้างนะครับตำรวจท่องเที่ยวพัทยาลงพื้นที่เตรียมความพร้อมทดลองเปิดใช้พื้นที่ในวันพรุ่งนี้ครับด้วยความที่ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไงก็มีคน ลองมาเที่ยวมั่งมากินข้าวบ้างมาเดินมั่งเนี่ยนะฮะคือตอนนี้ก็ยังไม่มีการตั้งร้านค้าแต่อย่างใดนะจะมีการเปิดอย่างเป็นทางการ 5 มิถุนายนนะครับก็จะมีร้านค้าเตียงผ้าใบห่วงยางเรือกล้วยที่จะกลับมาเปิดให้บริการแต่ทั้งหมดก็ต้องมีการเว้นระยะห่าง มีประชาชนหลายคนพอทราบข่าวว่าโอ้ศบคเปิดชายหาดแล้ว
อืม
ก็มาทีนี้มาที่ชายหาดแต่หลายคนก็ต้องผิดหวังนะเพราะว่าตอนนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขยังไม่เปิดพื้นที่ครับ
ใช่ครับว่าจะแวะพาลูกแวะมาเที่ยวครับ มาเล่นนึกว่าเขาเปิดแล้ว
นึกว่า อ๋อนึกว่าเปิดแล้ว
ใช่ใช่นึกว่าเขาเปิดแล้วแต่ มาถึงก็ยังไม่เปิดอยู่ดี
อยาก
<laughs> เออ
อยากจะให้เขาเปิดไหมครับ
ก็อยากให้เปิดนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าก็ อย่างว่าแหละครับสถานการณ์โควิดตอนนี้ครับ ก็อยากให้เปิดครับไม่มีที่เที่ยวไม่มีที่ไปไหนเลยครับ
เปล่าครับ รู้อยู่แล้วว่าเล่นไม่ได้ แต่พาตัวเล็กมา ดูเฉยๆครับ
อ๋อ ครับอยากพาลูกมาเปิด
ครับ ครับ รับลมหน่อยครับ
อืมอยู่แต่บ้านอึดอัดใช่ไหมครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยไปถึงแล้วเห็นไหมฮะ
เออ
มีแบบเขาขอไปลงไปเซลฟี่หน่อยไปถ่ายรูปหน่อยว่ามาถึงแล้ว
ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อย <laughs> เออนะ
<laughs> ครับบางคนอยากมาจริงๆไงนะฮะทั้งที่มีประกาศเตือนแล้วก็ตามก็ขอความร่วมมือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละพื้นที่แต่ละชายหาดเนี่ย แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะฮะ